สวัสดีครับผม มาพ้อกับจารย์ต้อยสบายใจไทบ้านนะครับผม มื้อนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมจารย์ต้อยเฮ็ดหุ่นเนาะ เฮ็ดหุ่นยูคานะครับผม ยูคา K7 นะครับผม อายุ อีกอาทิตย์หนึ่งได้ 2 เดือน อีกอาทิตย์หนึ่งได้ 2 เดือนนะครับผม ต้นที่สูงที่สุดนะครับ อายุ 2 เดือนเนี่ย ต้นที่สูงที่สุดของเขาก็อยู่ในเกณฑ์สัก 1 เมตรนะครับ เมตรกว่านิดๆ แล้วก็มีบางต้นที่ใหญ่บ่ทันกันนะครับผม โดยเช่นต้นนี้นะครับผม ยังบ่ทันใหญ่ มื้อนี้ก็มาเอาหุ่นซะก่อน เอาหุ่น ก็เฮ็ดหุ่นแล้วก็สวยงามนะครับผม ปีนี้จารย์ต้อยก็ได้ลงยูคานะครับผม ตัดสินใจลงยูคาไปหนึ่งแปลงนะครับผม แต่เราจะถากแค่นี้เนาะ เพื่อนๆ จะถากแค่นี้ก่อนนะครับผม จะถากแค่ช่วงในร่องแล้วก็บริเวณกลางร่องเราก็จะใส่รถไถนะครับผม รถไถไถพรวนนะครับ ให้มันตายเนาะ ให้หญ้ามันตาย การเลือกพันธุ์ยูคาเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะสำคัญนะครับผม ค่อนข้างจะสำคัญแหละ และดินเส้นบ้านผมมันถูกกับ K7 นะครับ มันจะ K7 เนี่ยมันจะค่อนข้างดี K7 จะค่อนข้างดีมาก เจริญเติบโตค่อนข้างจะเสมอนะครับผม นี่เฮาเพิ่งลงไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผม อีกอาทิตย์หนึ่งวันที่ 26 25 26 นี้ก็ได้ 2 เดือนนะครับผม ก็ถือว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับผม ผมว่ายูคาลิปตัสเนี่ยนะครับผม มันเป็นทางเลือกนะครับผม อีกทางหนึ่งนะครับผม เป็นไม้เศรษฐกิจเนาะ ไม้เศรษฐกิจนะครับผม ที่มีโรงรับซื้อนะครับผม มีโรงงานรับซื้อแล้วก็มีหม่องให้เลือกนะครับผม มีให้เลือกว่าจะลงตรงใดได้แน่นะครับผม มันก็ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับผม ผลงานถากโดน ไปต้นหนึ่ง บ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่นะครับผม เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้น แล้วคราวนี้ก็ มันจะมีเกี่ยวกับ พืชนะครับตัวอื่นนะครับผม พืชเศรษฐกิจตัวอื่นแล้วว่าราคาบ่มีนะครับผมบ่มีราคาแล้วก็ แต่ค่าครองชีพเรามันยังเยอะนะครับผมก็ ผมก็เลยตัดสินใจลง ไปหนึ่งแปลงนะครับผม แล้วก็ผมก็ยังมีมันอยู่นะครับผมยังมีมันอยู่ส่วนหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆนะครับผมที่ว่า ประสบปัญหาแบบผมนะครับผม พืชผลทางการเกษตรนะครับราคา ตกต่ำนะครับ เพื่อนๆจะ ตัดสินใจลงเอียงนะครับผมเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์นะครับผม มาคุยกันนะครับผม ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ตอบในทุกคอมเมนต์นะครับผม พอลงต้นฝนก็จะมีปัญหานะครับเรื่องการ ดูแลหุ่นนะครับผม แต่ข้อดีนะครับมันมีข้อดีคือว่าเราบ่ต้องรดน้ำนะครับบ่ต้องเสี่ยง กับการ ต้นจะบ่ติดนะครับผม หน้าแล้งมันก็จะติดยากนะครับหน้าฝนนี่ลงปั๊บติดเลย นะครับผม แต่เราก็จะอาศัยว่า พอ ช่วงปลายนะครับปลายฤดูฝนนี่เราจะต้องมาพ่นดินไว้นะครับผม เขาก็จะเจริญเติบโตทั้งปีเหมือนกันนะครับผม ลงขามแรงก็ดีนะครับผมแต่ค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ ค่าใช้จ่ายสูงอันนี้เข้ามามีค่าใช้จ่ายอยู่ตรงนี้ นะครับคือมีค่าใช้จ่ายตรงได้เฮ็ดหุ่นนะครับถากหุ่น นะครับ ไร่หนึ่งจะอยู่ในเกณฑ์สัก ประมาณผมคิดนะครับประมาณ800นะครับยังบ่แล้วเนาะ แปลงนี้ยังบ่แล้วนะครับ ถากยังบ่แล้วอีกมืออื่นอีกมือนึงนะครับ ประมาณมืออื่นอีกมือหนึ่ง ถ้าถากแล้วก็เดี๋ยวผมจะคำนวณให้เบิ่งว่าตกไร่ละประมาณเท่าไหร่ผมคิดกันเล่นๆนะครับผมคิดเล่นๆอยู่ที่ ไร่ละประมาณสัก600นะครับ ค่าถากหุ่นนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ อาจารย์ต้อยก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ผู้ใดที่เข้ามานะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ เข้ามาใหม่ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับผม อาจารย์ต้อย มีหยังที่ว่าที่อาจารย์ต้อยไปเฮ็ดมาเนี่ยนะครับผม อาจารย์ต้อยก็จะมาลงให้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม